นี่นะครับตัวล้อ นะย้ายเซ็นเซอร์ ย้ายยางนะครับ ชุดนี้ ลูกค้าเก่าจัดมานะฮะผมจัดให้อยู่แล้วนะครับนี่เซ็นเซอร์เทสลานะครับอันหนึ่งก็ 3,000 กว่าบาท นะฮะตัวนี้ ใส่ไม่ระวังก็แตกแน่นอนนะครับนี่ใครใส่ไม่เป็นนี่ก็แตก นะครับตัวนี้แล้วยิ่งยางสเปคบางๆด้วยนะฮะเป็นยางซีรีส์ 35อย่างเงี้ยฮะตัวนี้นะครับ แตกแน่นอนนะครับ เพื่อนๆนี่ก็ต้องเป็นร้านที่มีมาตรฐานนะครับมีฝีมือนะเอากันจริงๆ นะครับถ้าไม่มีฝีมือนี่ก็เพื่อนๆก็ระวังหน่อย นะครับเพราะบางท่านไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวจุ๊บลมเซนเซอร์นะครับมันสังเกตได้ง่ายนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันจะผิดแปลกไปนะครับกับจุ๊บลมธรรมดานะครับ นะจุ๊บลมธรรมดามันก็จะเป็น ยางนะครับสีดำๆนะครับนี่จุ๊บลมเซนเซอร์มันก็จะผิดแปลกไปเห็นไหมฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้ นี่ นะครับตัวนี้งานลูกค้าจัดมา ขอมาผมจัดให้นะครับผม